มีความรู้รอบตัวมาไหม ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก นำมาจากวัดระฆังโฆสิตารามนะคะเป็นวัดเก่าอยู่ที่ฝั่งธนบุรี เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นระฆังเก่าแก่ที่มีมาก่อนการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์หนูเชื่อในเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์ของระฆังไหม เชื่อไหม อ้าวมันต้องมีที่มามีสตอรี่มันต้องมีความเชื่อความเชื่อความศรัทธา ระฆังใบนี้ ตีจาก กรุงรัตนโกสินทร์ได้ยินถึงจังหวัดสุรินทร์หนูเชื่อไหม ทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> หนูฝ้ายความศักดิ์สิทธิ์ ความดังก้องกังวานเนี่ยตีระฆังไปปั้ง เสียงมันก้องกังวานถึงจังหวัดสุรินทร์เลยนะ
จริงเหรอคะอาจารย์
จากไหนไปไหนนะคะ
จากกรุงรัตนโกสินทร์ดังถึงจังหวัดสุรินทร์ ดินแดนอารยธรรมขอมโบราณ จริง เพราะเขาถ่ายทอดสดออกทีวี <laughs> ก็ตอนตีเขาถ่ายทอดสดมันก็ได้ยินถูกไหม
แล้วในบริเวณนั้นมันจะไม่ดังมากๆเหรอคะอ๋อ อ๋อ แกล้งไหม อ๋อแกล้งไหมเนี่ย มันไกล
อายบอกกุมขมับปวดหัวละ อายว่าเริ่มปวดหัวกับอาจารย์ละ อายกำลังแบบนึกตาม แป้งกำลังนึกตาม อ๋ออาจารย์นี่หักมุมสักขนาดนี้แล้วหนูจะเชื่ออาจารย์ได้อีกไหมเนี่ย
อาจารย์เป็นเด็กเลี้ยงแกะอ่ะ
อาจารย์เป็นเด็กเลี้ยงแกะ เอาก็พูดให้ขำบ้างอะไรบ้าง
งงกว่าเดิม
งง เครียดหนักไปอีกว่าอาจารย์อันนี้ติวแล้วเหรอคะ ติวให้พวกหนูเกิดความจำแล้วเหรอคะ ไม่บางทีอะลูกมันก็เอาไปเล่าให้มันขำๆก่อนเข้าเรื่องอะไรอย่างนี้ เวลาเราจะบรรยายให้นักท่องเที่ยวฟังเราก็หาเรื่องสนุกสนุกเล่าให้กันฟังก่อนไม่ค่ะอันนี้เรื่องจริงแล้วนะเมื่อกี้อาจารย์แบบอยากให้พวกเราขำขันเล็กน้อยคือ <laughs> แต่เชื่อไปแล้ว แต่เชื่อไปแล้วในความศักดิ์สิทธิ์ว่าตีจากกรุงเทพมหานครได้ยินถึงดินแดนของโบราณเนาะ จริงๆแล้วอย่างนี้นะคะว่า ความเชื่อในการตีระฆังน่ะเขาก็จะมองไปในเรื่องของชื่อเสียงใช่ไหมคะชื่อเสียงตีระฆังแล้วชื่อระฆังมันก้องกังวานนะคะเพื่อให้เราเป็นที่รู้จักให้สินค้าของเรามีชื่อเสียงทำธุรกิจอะไรก็ปังๆเฮงๆรวยๆคนรู้จักทำมาค้าขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีคติความเชื่อในการไปตีระฆัง ในวัดระฆังโฆสิตารามคือ เราอัญเชิญระฆังเนี่ยมาไว้ที่วัดของกรุงรัตนโกสินทร์แต่ปัจจุบันวัดระฆังก็ยังมีระฆังที่เป็นโบราณอีกหลายองค์นะคะก็คือก็ยังเป็นวัดที่สำคัญที่คนยังนิยมนะคะไปเคาะระฆังที่ไหนวัดระฆังโฆสิตารามเช่นตัดภาพมาที่บ้านเรา เรามีกิจกรรมการเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนาคือการเคาะระฆัง ที่ไหนคะ
เขาสวาย ตอบพอได้ไหม
เออ
อยู่บุรีรัมย์
เหมือนหัวจะปวด โอ้ยอาจารย์ปวดหัวกับลูกศิษย์
แป้งมึงไปไหนวะ
พูดถึงจังหวัดสุรินทร์เขากระโดง แป้ง แป้ง แป้งสุรินทร์ค่ะลูกเขากระโดงตอบมาแบบเหมือน robot อะ เหมือน robot ที่แบบถามปุ๊บตอบปั๊บเขากระโดงเขากระโดงอยู่สุรินทร์เหรอคะ
เน้นตอบเร็วไม่เน้นตอบถูกค่ะ
เอออะไรนะเน้น
เน้นตอบเร็วค่ะ
อันนี้ติวแล้วใช่ไหมวันนี้ คงไม่จบ ข้างๆสะกิดแล้วยังไม่รู้ตัวอีก เคาะระฆัง 1,080 ใบไหว้เก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ วนอุทยานพนมสวายนอกเรื่องนิดนึงสุรินทร์ไม่มีอุทยานแห่งชาตินะลูกนะสุรินทร์มีเพียงวนอุทยาน อีหยัง เอาเพิ่งถึงบางอ้อลูกฉัน อันอย่างเพื่อนหัวเราะตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวไปคุยกับมัน
หนู เพื่อนหัวเราะหยุดแล้วลูกพวกเธอเป็นอะไรวันนี้ ฝ้ายเธอดูทางนี้หน่อยนะดูอาการน้องๆหน่อย กินยามายังลูกเอายาพาราไหม หนูเพิ่งตื่นนะลูก
ขำค้าง
อะไรอีก อะไรอีก อันนี้เราคุยกันเรื่องวัดเรื่องวานะอะไรฮาได้ขนาดนี้
ไม่แล้วคนตื้นๆก็นั่งคุยกันสองคน
เป็นไง มีอะไรเป็นประเด็นได้หัวเราะกันอีก
ไอ้ฟ้ามันได้ยินชื่อวัดผิดค่ะ
ว่า
ไม่ อาจารย์เราถามว่าตีระฆังที่ไหนหนูก็บอกว่าวัดเขาศาลา
ไม่แต่หนูก็สามารถหัวเราะได้ทั้งที่หนูได้ฟังชื่อผิด อย่างนั้นเหรอ
เส้นตื้นค่ะ
เขาหัวเราะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัว ตลกอ่ะ เราออกจากเรื่องระฆังกันเถอะเนาะ อุ้ยไม่เมื่อกี้อาจารย์อธิบายเรื่องของจังหวัดสุรินทร์ไม่มีอุทยานแห่งชาตินะคะเรามีแค่วนอุทยานเพียง2แห่งก็คือวนอุทยาน พนมสวายและวนอุทยานป่าสนหนองคูอุทยานกับวนอุทยานข้อแตกต่างที่ชัด